สวัสดีค่ะ เอ้า แป๊บแป๊บแป๊บ
ข้าวต้มปลา เออกับข้าวต้มปลาอันหมูเด้งมันกับมันกับ มันก็บ่คืออันหมูล่ะกับบ่ใส่หยัง กินหยังบ่ได้บ่ได้ว่าสิใส่เจ้าของก็บ่ใส่บ่ได้แต่ต้มก็ต้มก็กินกันผัดเส้นก็ไปซื้อเส้นมาผัดก็บ่กินเบิด โอ้ยกินหยังบ่ได้ยำบ่ได้ ว่างกับข้าวต้มมื้อเช้าข้าวต้มเที่ยงข้าวต้มเสร็จโอ้ยก็ได้ บอกไปใส่เจ้าของก็บ่ใส่ ว่าไปใส่ก็บ่ใส่ เออข้อยก็ใส่แต่กระเทียมเจียวอันแค่นั้นน่ะพี่ผักนางหญ้าเขาบ่ใส่เขาบ่พอยังบ่ใส่เอา
จ้า
หมูเด้งโอ้เนี่ย
เออ
ปลาบด
<laughs> บอสสวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะคะ พอดีน้องสาวเอาอันนั้นมาให้ น้องสาวลูกของน้าน่ะ ไม่ใช่น้องสาวแท้ๆหรอก ไปแล้วล่ะ เอาอัน ข้าวต้ม มาให้แม่ยาย เดี๋ยวนะคะ สุยังไม่สลับร่างเลย ผ่านมาแล้วเหรอ ผ่านมาแล้วนะ จะลงมือทำแล้วนะ หิวข้าวแล้ว เดี๋ยวดูกล้องก่อนนะคะ คุณไทยสวัสดีค่ะ คุณไทยชาแนลสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่แวะเข้ามาทักทายนะคะ เดี๋ยวเรามาทำลาบปลาดุกกินนะคะวันนี้ ลาบปลาดุกแบบแซ่บๆนะคะ แล้วก็ปิ้งปลาตำถั่ว อุ๊ย อาหารวันนี้เยอะนะคะ เป็นไงกล้องไกลใกล้ไหมใกล้ไหมไกลไหมใกล้เกินไปไหม แม่ครูแม่ครูสวัสดีค่ะแม่ครูทานข้าวยังคะ แม่ครูทานข้าวยังคะแม่ครู เดี๋ยวเรามาหั่นกันนะคะ กล้องใกล้เกินไป หน้าจอที่ไรเลยครับโอเคดูแล้วค่ะ โอเคผ่าน ที่น้องสาวเอาข้าวต้มมาให้แม่ยาย ทีแรกว่าจะหั่นไว้แล้วล่ะ เพิ่งออกจากนวลไงก็เลย วันนี้อยู่ชุดในอยู่บ้านนะคะ <laughs> ถ้าเห็นว่าทำไมยังใส่ชุดใส่ชุดอยู่บ้านไม่ได้ไปไหน ไปตลาดกลับมาแล้วก็อาบน้ำนะ จะใส่ชุดอยู่บ้านค่ะ ขอบคุณสิบล้านดวงใจนะคะมาทำลาบปลาดุกด้วยกันนะคะ ลาบก้อยนะคะลาบก้อยปลาดุกนะคะ ลาบก้อยปลาดุกกินกันนะคะ เดี๋ยวเห็นไหม ไหนนะครับพี่ นี่นะคะปลาดุกย่างเลยนะคะ ปลาดุกสุกย่างสุกเลยนะคะ ซื้อมาย่างเองนะคะไม่ได้ไม่ได้อ่าไม่ได้ ไม่ได้ซื้อตัวเขาย่างมาซื้อมาย่างเอง มาปิ้งเองนะคะ